สวัสดีครับ
เกษตรต่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้มาเยี่ยมครั้งนี้นี่หน้าตาสดชื่นแจ่มใสเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นไงสบายดีครับ
สบายดีครับ
โอ้ หลังจากที่ เฮ็ดแตงกวาเฮ็ดบอกว่ามีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ เกษตรต่อใส่พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์แล้วก็ใส่เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่น
แม่นครับ ครับผม
เฮ็ดอิหยัง
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเอ้าเลี้ยงปลามันต้อง
แม่น
ขุดบ่อมันต้องขุดที่ได้อันนี้เป็นพื้นที่ของเฮาเป็นเป็นพื้นที่เช่าเฮาเฮ็ดจังได
ผมผมบ่ได้ขุด ผมเฮ็ดง่ายๆ
เฮ็ดง่ายๆบ่
แม่น
เลี้ยงปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุก
กับปลาเข็ง ปลาหมอ
ปลาดุกกับปลาเข็งกับปลาหมอเนี่ย
แม่น
โอ้เลี้ยงปลาปริญญาตัวนี้
แม่น
เอา อยากฮู้จักแล้ว ว่าเลี้ยงแบบใดกันโดยที่ว่าบ่ขุดบ่อเนี่ยไปไปเบิ่งกันไป
ครับผม นี่ละ เลี้ยง
ใส่
ง่ายๆ
เนี่ย
เนี่ย
ง่ายๆเลย
อืม
โอ
ป่ายางมาตีไม้
้
สี่เหลี่ยมจัตุรัส ขึ้นมาซ้ำนี่แหละ ซ้ำจำนวนผา วัดเบิ่งผาผาจักเมตรเฮาก็ตีไม้ขึ้นมาเฮ็ดคอกเอาธรรมดา
โอ้อันนี้ผาใบผายังนี่เกษตรต่อ
ผ้าใบผ้าใบครับ
ผาใบนี่เฮาบ่เฮาไปเฮ็ดอีหยังโดยปกติแล้ว
กันแดดกันฝนไปเสร็จแล้วครับ
ผาใบกันแดดกันฝน
แม่น น้ำคุ้มรถคุ้มไล่ไปนั่นแหล้ว เห็นมันกองกองอยู่ก็เลยเอามาเฮ็ดซะ
เอามาเฮ็ดเลย
เสียดายแม่นครับ
โครงสร้างนี่เฮาเฮ็ดหยังขึ้นนี่
ตีไม้ซื่อๆนี่แหล้วครับ
เอาไม้ตีขึ้นซื่อๆเนี่ย
แม่น เฮ็ดง่ายๆเลย ตีไม้ขึ้นง่ายๆ
ตีไม้โอ้ หลังจากตีไม้แล้วเอาน้ำเติมตี
แม่นครับ เอาน้ำใส่เลย
โอ้เป็นง่ายๆพี่น้องบัดนี้นี่ อันนี้ปลาปลาดุก
ครับปลาดุก
กับปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาดุกเอียงพันเอียงปลาดุก เอียงปลาดุกรัสเซียบ่หรือปลาดุกเอียงปลาดุกอุยบ่เอิ้น
ครับเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ปาด โอ
คือ้ซ้ำอยู่วัดเนาะ อันเวลาไปให้นมปังอยู่วัดไหม
จักตัวเนี่ยจักตัวมาลงจักตัว
สองร้อยกว่า
ปลาดุกนี่สองร้อย
แม่นปลา
แล้วปลาเข็งเลี้ยงอยู่ไส
ปลาเข็งปลาเข็งก็อยู่นำกันนี่แหละ
เอาเลี้ยงน้ำกันน่ะ
แม่น ผมว่าสิเอาออกอยู่มัน
เป็นหยัง
ปลาดุกมันอันนี้มันเฮ็ดให้ ปลาเป็นบาดเป็นแผล
เฮ็ดให้ปลายังเป็นบาดเป็นแผล
ปลาเข็ง
ปลาเข็งเป็นแผล
แม่น
อ๋อเพราะว่ามันเกิดจาก
เวลามันว่ายมันอันนี้แหละเงียงมัน
อ๋อปลาดุกเขามีเงียง
แทงมันอันนี้แหละแม่นครับ
อืม
มันก็เริ่มตายหลายตัวอยู่ผมก็เลยว่าสิปล่อยน้ำถิ่มแล้วก็สิ เอาปลาเข็งออก
อ๋อสีเลี้ยงนี่เฉพาะปลาดุกอย่างเดียว
แม่นครับ ผมสิเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งอยู่นี่แหละห้อยผมถางไว้ผมสิเอาลงอีนี่อีกบ่อหนึ่งอยู่
อ๋อบ่
เนี่ยจุดนี่ เออผมสินงาห่วงออกแล้วผมจะเอาลงข้างกันนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิถามเกษตรต่อเบิ่งนี่เลี้ยงง่ายๆครับบ่ต้องเฮ็ดยากเลย
แม่นครับ
บัดนี้นี่เอาถามแหน่ว่ามันมีความแออัดกันบ่ปลาดุกตั้งว่าสองร้อยตัวมันแออัดบ่
ก็ตอนนี้คือมันยังน้อยอยู่
มันยังน้อยอยู่ติ
แม่นครับผมผมมีโปรเจกต์ว่าคันมันใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยเราจั่งสิแยกออก
อ๋อสิขยาย
สิแบ่งออกอย่างละครึ่งจั่งซี้นะ
อ๋อนี่คือเป็นหม่องอนุบาลบ่
แม่นครับผมเอาลงน้อยๆหนึ่ง
อ๋อ
น้อยๆหนึ่งสองร้อยคันมันใหญ่ขึ้นมาจากใหญ่กว่านิ้วโป้หรือในนิ้วโป้ขึ้นมาจักหน่อยเราก็สิแบ่งออกอย่างละครึ่ง
ครับ อืม
บ่ซั่นบ่ได้มัน แหย่
มันแหน่มันมันมันหลายโพด
อัดอัดกันแฮงแม่นครับมันหลายโพด
อันนี้ ครับอันนี้ความกว้างนี่เท่าไหร่นี่ประมาณสองเมตรกว่าเนาะ
แม่นครับผม
สองเมตรกว่านี่พี่น้องบ่
สองเมตรสามสิบสองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับ
โอ้ใส่เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
แม่นครับ
มีอยู่มีกิน
ครับผม
อืมอันนี้เลี้ยงได้จักเดือนแล้ว
พึ่งลงครับบ่ถึงเดือนซ้ำ
เอามาถึงเดือนดิ
แม่น
เอาวานไหมมึงนะเป็นยังไง
บ่ถึงเดือนซ้ำครับ
บ่ถึงเดือน
อันนี้ มันบ่ค่อยขึ้นแล้วเพราะว่าผมให้มันแล้ววังเสาร์
อืมนี่พี่น้องมึงเด้อมีพื้นที่จำกัดนี่ครับ
ผมให้มันไปแล้ววังเสาร์มันเลยบ่ค่อยขึ้นมันอิ่มแล้ว
นี่มึง ตามมัน
ผมก็
หลังบ้านตามพื้นที่ว่างเปล่านี่ อ๋อนี่ปลาดุก
นี่มีโปรเจกต์เฮ็ดอีกหม่องนี้อยู่เดือนนี้สิเอามันเบิดเลยเฮ็ดเบิด สิลงเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งอยู่นี่ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดร่องปลูกผักปลูกหยังไป
ครับเอากันเฮาสิเฮ็ดไอ้ บ่อขยายนี่เฮาสิเฮ็ดคือเก่าบ่เฮาเฮ็ดแบบใหม่
เฮ็ดคือเก่าครับ
เอาใส่เพราะเฮามีผ้าใบอยู่แล้ว
แม่น
อืม
เอาผ้าใบมันเหลืออยู่แล้ว
แล้วมันนั่นโครงสร้างมันแข็งแรงบ่ล่ะเกษตรต่อ
ก็ผมก็บ่ปานใดแล้วไม้มันน้อยผมว่าไม้มันน้อยอยู่
คันจะให้ดีก็คือ
เอาไม้สีใหญ่กว่านี้จักหน่อย
เนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
เอา
หรืออีกอย่างหนึ่งก็เฮาขุดขุดบ่ลึกได้บ่ขุดดินนี่
ได้คือกันได้คือกันครับขุดขุดจากบ่ถึงหัวเข่าดอกเครื่องแข้งนี่ก็ได้
เนาะ ครับ
ประมาณเครื่องแข้ง เอาขุดลงไปจักหน่อยเอาผ้ายางลง
อืม
แต่ตัวนี้นี่ผมเอาอันนี้ห้องห้องกลมัน
เอาหยังห้อง
ผ้ายางเก่าห้องกลมันเพราะว่าผ้าพวกนี้มันมันบ่ได้หนาแห้ง เวลามันถือหินถือหยังมันขาดได้นะก็เลยเอาผ้าเก่าๆมาห้องพื้น
อ๋อ เออ ครับ ปัจจุบันนี้ในการถ่ายเทน้ำเด้
ฟังนี่ครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งฟังนี่
ไส บ่เฮาต้องถ่ายเทน้ำตลอดบ่คือจังได
สองมือผมสองมือหรือสามมือผมจะถ่ายทีหนึ่ง เพราะว่า มันบ่กว้างมันบ่ได้ใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วน้ำเวลาเฮาให้อาหารเช้าแลงเช้าแลงซุมื้อ น้ำมันก็อาจเน่าเสียไว้
อืม อ๋อเฮ็ดจังได
ผมเจาะเลย
อ๋อจอเลยอ๋อใส่
แม่น เนี่ยผมเจาะผ้ายางเลย เนี่ย เจาะเอาท่อ พี วี ซี ใส่กัน
อ๋อ
ท่อ พี วี ซี ผมก็ตัดยางล้อรถอะ ตัดยางล้อรถก็
เป็นกันซึม
เจาะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตัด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 ให้มันเป็นวงกลางๆ
ครับ
ก็เอา ท่อตัวแม่นี่ ท่อ พีวี
อืม
ซี ตัวแม่เขาก็ซุบยางเข้าไปปุ๊บมันก็ เจาะผาเขาก็ซุบออกไปเลยแล้วก็ขัน
ครับ
ข้างในเลย
อืม
ปล่อยออกได้เลย
กันซึมพี่น้อง เอาสองหมื่นเขาปล่อยน้ำทีหนึ่งติ
แม่นครับผม
คันเขาเอาไว้บ่ปล่อยน้ำนี่มันสิเป็นหยังบ่
เน่าครับปลาตายไปครับ
อ๋อ
เทียบปลาตายไปเลย
ครับ
ตัวผมก็หมุนแน่นแต่
อันนี้เป็นเฮ็ดง่ายๆ
ปลา หมุนแน่นแต่
อ๋อกันป้อมปล่อยน้ำคือปล่อยหม่องนี้เลย
แม่นครับผมเปิดนี่
ให้มันเป็นโหต้นไม้พร้อม
แม่นครับ
อืมเออถ้าเกิดว่าว่าคันมีการขุดหลุมนี่ ในการถ่ายเทน้ำนี่ก็สิยากเด้แม่นบ่
แม่นครับเราต้องได้ตักออกหรือดูดออกเอา
เออแม่นๆนี่พี่น้องก็เลือกเบิ่งครับ แต่ว่านี่คือ
อันนี้คือมันบ่ได้ขุดเนาะมันก็สามารถเฮ็ดจอได้คือถังน้ำแหละครับ
ครับ
แทงน้ำคือโอ่งเฮานี่ล่ะเปิดออกได้
อืม
เติมได้แต่ว่าขี้เงี้ยก็สิออก ออกบ่เต็มร้อย
ครับ
ออกบ่เต็มประสิทธิภาพ
อืม
มันบ่ค่อยสะอาดปานใด
ครับ แล้วโดนมาในเฮาค่อยสิ สามารถที่จะเอาไปบริโภคได้เนี่ย
ผมบ่ฮู้เรื่องนี้ปานใดเด้ผมก็ของแต่เคยเลี้ยงคือกัน
อืม อันนี้คือใช้เวลาว่างจากที่เฮ็ดแตงกวา
แม่น แม่นครับ
เลี้ยงไว้กินเองแต่ว่านี่ขนาด
แม่น
เอาปล่อยไว้บ่ทันได้ถึงเดือนเนาะ
แม่นครับบ่ถึงเดือนบ่ถึงเดือนครับ
ก็ยังตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ อ๋อ
อ๋อของตะมะลุง
ครับ
ตอนแรกเฮ็ดไว้ถิ่มไว้โดนแล้วล่ะพอรถปลามันบ่มาเที่ย เลี้ยงยุงไว้ที่แรกนั่น
ไอ้ <laughs>
<laughs> ผมเลี้ยงยุงไว้ตั้งบักโดน
เอ่ อ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับพี่น้องสำหรับพื้นที่ที่
แม่นครับ
ผู้ใดที่มีพื้นที่นะบ่หลายแต่ว่าก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงปลาได้ เอ๊ะถ้าเกิดเรื่องเลี้ยงปลาก็สามารถเลี้ยงอื่นได้เนาะเลี้ยงกุ้งได้บ่ฮะ
เป็น เลี้ยงกุ้ง
น่าจะได้เด้เนาะ
ได้คือกันครับได้คือกันก็มีผายาง
เนาะ เออ
แต่ว่าเลี้ยงกระปูอย่าไปหาเลี้ยงเด้อผายางมันกัดขาดเบิด <laughs>
อืมมันกัดขาดเด้ <laughs> แต่ว่าคันเป็นบ่อซีเมนต์เด้
บ่ซีเมนต์นี่โอ้อาจจะมั่นคงดีเด้ครับ
มันคงนั่นต้องลงทุนเนาะ
แม่นอาจจะมั่นคงแต่ว่าต้องมีงบมีทุน
มีงบประมาณแมนๆครับ
ครับผม
อันนี้ใส่พลาสติกธรรมดาเนี่ยพี่น้อง
แม่น
นี่ก็เป็นการทดลองครับ แต่ว่า
แม่นทดลองเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง
ถ้าพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอด ไปต่อยอด
เฮ็ดได้
มีงบประมาณหลายๆก็สามารถที่จะต่อยอดเป็นกระชังบกก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
ที่เฮ็ดมั่นคงแล้วก็ถาวรเลย
อันนี้งบนี่
งบศูนย์บาท
ห้า ศูนย์บาท
งบศูนย์บาท
ออกแต่ตะปู
ออกแล้วแต่ปูติ
แม่นครับ
<laughs> เออเอาเป็นหยังคือยังเลือกกัน
พร้อม
เป็นหยังคือเลือกกัน ปลาดุกคือบ่เลือกปลาแนวอื่นปลาตะเพียนปลานิลหมู่นี้บ่ได้บ่
ผมว่าปลาดุกมันเลี้ยงง่าย
มันยังไงติ
ผมเคยเห็น อยู่บ้านผมอะ เขาเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกหรือเลี้ยงกบผมก็อยากเลี้ยงกบอยู่เด้
อ๋อ ครับ
ในในในความคิดผมผมอยากเลี้ยงกบเด้
บ่ได้แล้วในหมู่บ้านชุมชนนี่มันก็สิฮ้องฝนตกก็สิแตกแซวๆแล้ว
ซ้ำแล้ว
<laughs> แต่ว่าปลาดุกนี่ดีเพราะว่าคันมันใหญ่ขึ้นมาก็สามารถที่จะเอาไป
ว่า ขายได้
ขายได้เนาะ
อย่างอื่นก็ขายได้คือกันครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่า ไปตลาดหรือว่าหม้องบริโภคเราอาจจะบ่บ่ค่อยมีจั่งซี้นะ
ครับ
บางเที่ยเราอยู่ไกล
อันนี้คือ ช่วงทดลอง
แม่นครับทดลองครับ
ช่วงทดลองแล้วมันมีผลหยังที่เฮาเฮ็ดแล้วมันมีผลหยังที่เฮาต้องแก้ไขบ่
มีอยู่
เช่นนี้หยังที่ปัญหาที่เฮาเจอนอกจากว่าอันนี้ล่ะพี่น้องมันสถานที่มันแคบแล้วก็เลี้ยงปลากับปลาหมอนี่เห็นบ่เห็นปลาหมอตายเห็นบ่
แม่นครับ
อ๋อนี่ปลาหมอตายพี่น้องแล้วมีหยังอีก
ผมสิ
ที่เฮาต้องแก้ไข
โครงสร้าง
โครงสร้าง
แม่น
อืม
ผมผมแนะนำพี่น้องใส่คันแม่นบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ใส่ไม้ไผ่ไม้ไผ่หรือไม้ยูคาดีกว่าไม้ยูคาน่าจะแข็ง
อืม น่าจะแข็งเนาะ
ไม้ยูคาซ้ำแขนเฮานี่
คันพี่น้องเพิ่นอยู่ พื้นที่ในเมืองนี่เพิ่นบ่มี ไม้ไผ่ไม้ยูคานี่
ใส่ไม้อัดสีหนาๆก็ได้ไม้อัด
เนาะ
แม่นครับ
ไม้ลังพาเลทเนาะ
แม่นแม่นครับผม
เออไม้ลังพาเลทที่พี่น้องสามารถหาได้
อันนี้ก็ไม้พาเหรดคือกันแต่ว่ามันเป็นไม้น้อยพาเหรดใหญ่เนี่ยมันเป็น หนาสองหนึ่ง
ครับ
น้อยๆหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดอีกอันหนึ่งผมจะเอาผมสิใส่ไม้ไผ่พุ่นแหล้วผม
แล้วก็มันสามารถที่อยู่ กลางแจ้งได้บ่
ได้คือกันครับ แต่ว่าบ่ดี
ไอ้ บ่ดีมันบ่
แม่นครับ
อันนี้เขามีต้มห่มบักม่วงนี่พี่น้อง แต่ว่า
ผมเฮาก็เฮ็ดแนวกันไว้นำแหน่ใบไม้ใบหยังมันหล่นใส่
อ๋อเกษตรต่อเพิ่นเอาสแลนมากัน
น้ำเดี๋ยวน้ำมันเน่าไว้
ใบบักม่วงไว้ อ๋อคันอยู่แดดนี่ก็สิร้อนเกินไปเนาะ
นี่ผมมามื้อแลงผมสิปล่อยน้ำแล้วเด้
ครับ
ว่ามันได้ครบแล้วครบสามมื้อแล้วสองมื้อสามมื้อแล้วน้ำเริ่มเขียวแล้ว
อืม
เพราะว่าคันปล่อยน้ำปลามันสิสมบูรณ์ ปล่อยน้ำถ่ายน้ำดูๆ แล้วมันสิเฮ็ดบ่ให้ปลาเครียดบ่ให้ปลามีแผลมีนั่น
อ๋อ
บ่ให้มีกลิ่นเน่ากลิ่นหยังนะ
ครับ คืออย่างปลาในน้ำไหมเขาก็สิแข็งแรงเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
แล้วเขามีโรคมีหยังบ่นี่ต่อ
เอา บ่มีครับ
อ๋อ
บ่มีเลย
โอ้
แต่แต่มันมีแค่ที่ผมว่ามันเป็นแผลนั่นล่ะ
เพราะว่าเงียง
แม่นครับ
แล้วมันก็แอแออัดโพด
แออัด
แออัดตั้งว่าสองร้อยตัวนี่พี่น้อง
แม่นครับ
นี่ความ
ก็ผมถือว่าถือว่าหลายเด้เดี๋ยวผมจะไปเอาผักปอดผักหยังมาลงอีกอยู่มันหน่อยโพด ยาม สายๆมาแล้วแดดมันส่องมาทางพุ่นน่ะต้นบักม่วงมันบ่ได้อยู่ทางนั้น
ครับ อืม
แดดมันส่อง
ถือว่าเป็นการทดลองเนาะ
ครับผม
ทดลองก็ก็แต่ว่า คันมีโปรเจกต์ เก็บไว้ซื่อๆบ่ได้ลงมือทดลองก็มันก็คือ อากาศได้ว่างเปล่าบ่ได้มีประโยชน์อิหยังเลยแต่อันนี้เกษตรต่อเพิ่น
แม่นครับแม่น
มีโปรเจกต์แล้วเพิ่นก็ลงมือทำเลยแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมแต่พอมันสำเร็จแล้วก็ค่อยๆขยาย
แม่นครับ ครับ
ขยายแล้วก็เรียนรู้ไปนำ นี่แหละพี่น้องก็เอา ไอเดีย
นี่แหล้ว นั่งอยู่ยามคืนช่วงหัวค่ำ
เป็นไง
นั่งนั่งอยู่เอ้า นี่พยางยนต์แหมผมก็เลยจับมาเลยแหล้วจับไม้มาก็ตีปอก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 ยามคืนซ้ำ
เออ ได้เลย
แล้วมื้ออื่นเช้ามาแล้วซ้ำ
ครับ
รถปลาแล่นมา <laughs> พอดีเลย
เจ้าน้อยก็สิได้กินแล้วตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอเดียนะพี่น้องในการลงมือทำคือคำตอบสำหรับพี่น้องผู้ใดต้องการอยากหารายได้เสริมเนาะมีงานประจำอยู่แล้วมันก็บ่ได้ดูแลหยังหลาย
ครับผม แม่นครับ แม่นครับคันเฮ็ดแล้วก็คือแล้วเลย
เออฮะ แล้วเลยแล้วก็ให้อาหารก็แค่ช่วง
เช้าแลง
ช่วงเช้ากับช่วงแลง
แม่น
นะครับถ่ายน้ำก็สองครั้งสองสองมื้อ
สองมื้อหรือสามมื้อเที่ยหนึ่ง
สามมื้อทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเฮ็ด ประสบความสำเร็จแล้วก็จะค่อยขยายเป็นอาชีพได้นี่ก็คืออีกหนึ่ง
ครับผม หนึ่งโปรเจกต์
หนึ่ง หนึ่งอย่างหนึ่งตัวอย่างสำหรับ
แม่น
เกษตรต่อที่เพิ่นมีเวลา ว่างนะครับหลังจากที่เฮ็ดแปลงแตงกวาบนพี่น้องทั้งบนเพิ่นก็มาเฮ็ด ประมง ศึกษาเรียนรู้ไปนำนะครับขอบคุณเกษตรต่อหลายครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ